ทางโออิชิอยู่แล้วครับ แล้วก็กับสกายนานี้ด้วย แล้ววันนี้เนี่ยเขามาเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมแล้วก็ต้องมาให้กำลังใจน้องๆหน่อย
ใช่ครับ วันนี้เราก็มาให้กำลังใจสกายกับนานี้ครับแล้วก็วันนี้ได้เห็นสกายกับนานี้ร้องเพลงของเราสองคนด้วย
จริง
จริงดีใจมากไม่คิดว่าแบบจะเอามาร้องด้วย
คือเพลงนี้ยังอยู่นะครับทุกคน ยังอยู่ยังไม่ออกไปไหน
เป็นเพลงชาติที่น้องๆทุกคนต้องมาร้องนะ
โชคดีโชคดีที่เพลงมันเป็นเพลงสนุกครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็แบบทุกคนก็หยิบมาใช้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบเฮ้ยดีใจมากที่วันนี้มาแล้วเราเซอร์ไพรส์ด้วยเพราะเราไม่รู้มาก่อน ใช่ครับ
ใช่ อุ้ยเขาเต้นด้วยวันนี้เขามีเต้นด้วยใช่
จะรักกันจนหยุดหายใจ
ใช่
เรายังจำท่าได้ไหม
เราจำเนื้อจำท่าได้ไหม
คือ จะรัก ฮะจนหยุดหายใจ
ใช่
มันคือเพลงเราใช่ไหม
มันคือเพลงเรา มันคือเพลงเรา แต่ว่าเราแบบ
เห็นนึกนาน
เราไม่มั่นใจเฉยๆ
ใช่ครับ
ครับ
เมื่อกี้มีเต้นตามไหมคะมีแบบอะไรตาม
เมื่อกี้โยกหัวครับ แล้วก็แบบช่วยร้องช่วยร้องอยู่ครับ แต่ว่าเสียงเราไม่ดังแค่นั้นเองก็เลยแบบเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างล่างครับ
เป็นไงบ้างคะช่วงนี้ก็คือมีแบบว่าเด็กๆใหม่
ด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่รุ่นแรกๆ
ครับ
โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิเน้นเหรอ
แลกเน้นด้วย
อ่ะใช้รุ่นไหน
เน้นทำไมอ่ะ
พี่ออฟกับพี่การจะเอารุ่นไหน
กันรุ่นกลางกันรุ่นกลาง
ใช
อ่ะพี่ออฟ่รุ่น
เสาสองอ่ะ เสาสองเราเสาสอง
เสาสองอ่ะพี่การคือเสา
เสาสองเหมือนกัน
ไม่กันมาหลัง
โอ้ยแล้วมึงทำหน้า inner มาก
นี่อยู่มาก่อนจริงจังมาก
หน้า inner มาก
กันมาหลัง
มาหลังเอาปีหนึ่ง
อ่า โอ้โหไม่ได้ไกลกันเลย
ปีหนึ่งมันนานนะ
<laughs>
นานโอเคการพี่แพ้เป็นไงบ้างพอน้องๆเข้ามารุ่นใหม่เป็นยังไงบ้างกับค่ายปีนี้
ดีใจดีใจมากครับ
ครึ่งปีแรกไปมากันเยอะมาก
น้องๆ ตอนนี้ทะลุ150 คนไปแล้วครับ ในค่าย
เออ
ก็ดีใจครับ แล้วก็คือมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่บ่งบอกได้ว่าคือค่ายเรา ก็มีแบบ
ตกลง
พื้นที่แล้วก็มีการเติบโตที่ดีอะไรเงี้ยครับ มันเหมือนแบบคือเราก็อยู่มาตั้งแต่ 26 คนอ่ะ แล้วตอนนี้มัน150 กว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็แบบ โหก็เป็นไปตามแบบเป็นไปตามยุคเป็นไปตามสมัยอะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องอยู่ให้ได้เหมือนกัน เราก็มี way ของเรา น้องก็มี way ของเขาเราก็ไม่ทับลายกันอยู่แล้วครับ
อย่างพอน้องๆเข้ามามีมาได้เจอเราเป็นยังไงบ้างได้คุยกับน้องๆไหมหรือมีแนะนำอะไรไหมแต่
ก็ได้คุยเมื่อกี้
การแนะนำไปเยอะเลย
ข้างหลังน้องๆข้างหลังหันมาพูดนี่เพลงพี่เหรอ
อุ้ยเพลงไหนเพลงไหนเอาเพลง
ไม่รักไม่ลบ
ไม่รักไม่ลงไงใช่
แล้วเพลงนี้อยู่มากี่ปีแล้วอ่ะพี่
ใช่
6 ปี 5 ปีอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมึงอายุเท่าไหร่13กูจะร้องไ
เออมา ใช่
แล้วตอนนั้นเราอายุ
ห้
กัน
28
เออกันก็20 ต้้นๆใช่
ต นๆนะกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
พอน้องๆเข้ามาเด็กเจนใหม่เราเป็นยังไงบ้างเห็นศักยภาพในตัวน้อง ยังไงบ้าง
ทุกคนมีความสามารถหมดเลยครับที่เข้ามาใช่
เก่งนะ เก่งเก่ง เก่งมากๆครับแล้วก็ถ่าย TikTok กันทั้งวันเลย ถ่าย TikTok ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับคือเหมือนแบบว่ามีแรงอ่ะเขามีแรงอ่ะ
ไปแจมกับน้องๆเรื่อย
ก็พยายามเข้าไปอยู่ให้ได้ครับพยายามเข้าไปอยู่กับน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่หน้าเรายังได้อยู่เลยพี่ออฟถ้าไปอยู่กับพวกโปรเกรสอย่างเงี้ยหน้าเราทรงเราทรงโปรเกรส
โปเกกับอัลมอนด์
อ่า
17กับ16
อ่า
สองคนบวกกันยังไม่เท่ากูเลย
อันนี้เป็นหัวอกเดียวกับพี่เต
ใช่คือแบบโหผม34เนาะแล้ว ก็ยังอยู่ตรงนี้ได้ก็ถือว่าโอเคมากๆครับน้องๆ17 17กับ16เราก็ให้กำลังใจคือมีอะไรก็บอกได้บอกน้องเลยว่ามีอะไรถามพี่ได้เลยนะอะไรเงี้ย
เราเป็นครูแนะแนว
ครับ
ก็อารมณ์ประมาณนั้น
ใช่
เออแล้วจริงๆพอเด็กเข้ามาใหม่เงี้ยมองเห็นในตัวเราไหมว่าคนนี้เหมือนเราเมื่อก่อนที่เข้ามา
มีบางคนก็คล้ายๆครับบางคนก็แบบคล้ายๆกันว่า
อ่ะของพี่ออฟเหมือนใครของพี่กันเหมือนคนไหนเอาคนไหนที่เหมือนเราอ่ะ
กันยังไม่เจอคนเหมือนเลยอ่ะ
มันไม่มีเพราะว่ากันเขา
อันนี้เหรออันนี้เขายืนหนึ่งไง
เขาอยู่คนเดียว
อ่ะผมว่านะถ้าในเรื่อง acting ถ้าในเรื่อง
ยืนอยู่คนเดียว
acting เขายืนหนึ่ง
เออ
ยืนอยู่คนเดียวเพราะว่าใครก็ไปสู้เขาไม่ได้
ใช่ อ่า
ดูอย่างใน Leap Day
อ่า
โอ้โหผมว่าเขามีส่วนช่วยในการทำให้ดิวกับปอนอะ
อ่า
พัฒนาการของการแสดงขึ้นไปอีกนะ
เออ
ไม่แบบ
อืม เขาไม่ได้เรียกเรา
อ๋อโอเคโทษครับ
เอออ่ะแล้วพี่อ๊อฟมองเห็นเด็กใหม่ยังไงบ้างคนไหนที่เหมือนเรา
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว ให้เขาได้แจก moment กันก่อน ก็มีน้อง ลุกโซเหมือนไหม ลุก
อ๋ออ๋ออ๋อ
เหมือนไหม
อ๋อได้อยู่ได้อยู่เออ
มันมีอีกอะแต่ตอนนี้นึกไม่ออกแต่ก็ประมาณเนี้ยครับแบบชอบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนปาก
เออ
ไม่ค่อยจะดีอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องเขาน่าจะหนักกว่าช่วงผมวัยรุ่นนิดนึงนะ
อ่าเดี๋ยวเขาอยู่ไปเดี๋ยวเขาก็
ก็สบาย สบายเลยน้องเอ้ย
เออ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 ไม่งั้นถามพี่อ๊อฟด้วยความที่เหมือนแบบปีนี้34แล้วเราอยู่วงการซีรีส์มานานเราอยากทำเบื้องหลังหรืออยากทำอะไรมา
ครับ จริงๆเราจบนิเทศมาครับเออแล้วเราอยากตอนแรกเราอยากเป็นผู้กำกับแต่ว่าคือหลายๆอย่างมันทำให้เราไม่ได้ไปจับตรงนั้นเลยเพราะว่างานตอนนี้มันก็ยังเยอะอยู่อะไรเงี้ยครับ
เออใช่ใช่ อ่าเข้าใจหน้ากล้องมากกว่า
ใช่แต่ว่าการที่เราจะไปเบื้องหลังก็เป็นไปได้อยู่แล้วเพราะว่ามันก็เรามีความรู้อยู่แล้วเออเรื่องแบบ production ต่างๆเรื่องไฟเรื่องกล้องเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้ามีโอกาสก็ไปทำได้
อ่าแล้วอย่างพี่กันอยากทำเบื้องหลังไหมอยากทำอะไรที่แบบว่า
อันนี้เขา
เบื้องหลังกันยังคิดไม่ออกอะว่าจะทำอะไรใช่เพราะว่า
สบายเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะทำอะไรในเบื้องหลัง
เออ
ใช่
แต่ว่า acting เขายืนหนึ่งไงครับมันก็ต้องเป็นนักแสดงตลอดไปอะไรอย่างงี้
เออเขายืน เขาอินกับบทโอโซนอยู่
ใช่อย่างนกสินใจเนี่ย กันอาจจะเป็นคนต่อไปก็ได้นะ
โอ้โห
ขอโทษพี่นกด้วยครับ
ใหญ่เอาใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่อ๊อฟ
ขอโทษครับขอโทษครับแต่ว่าเขาเก่งเขาเก่งเขาเก่งเราก็อยากสนับสนุนเขา
ไม่งั้นนะสุดท้ายชื่นชมกับบทโอซงก็เป็นยังไงบ้าง
เก่งอ่ะเล่นได้เก่งมากเลย
ไม่เหรอ
เขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ
เด็กเด็กพิเศษ
เป็นเด็กพิเศษอุ้ยขอโทษครับผมโดนดราม่าอีกแล้วขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจะพูดนะครับปากผมเปราะเองครับ
พิเศษ เด็กพิเศษเป็นยังไงบ้างพอเห็น
ใช่เด็กพิเศษ
เออ
บทบาทอย่างนี้
ก็ดีเขาแบบอินกับตัวละครได้อะไรเงี้ยผมไปถามพี่กู่มาว่าการเล่นเป็นยังไงบ้างไงครับพี่กู่บอกว่าโหดีมากเลยแล้วก็ คือเหมือนแบบว่าไปแล้วก็ไปถามหน้าเซตอีกทีว่าเฮ้ย พี่กู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถูกไหมถูกไหมถูกไหมแล้วพอแบบจำบทได้ปุ๊บเข้าไปเป็นตัวละครได้เลยอ่ะในขณะที่ผมอ่ะท่องมาทั้งคืนอ่ะ เฮ้ยตอนเล่นไม่ได้ว่ะ
อืม
ไม่ได้เท่าเขาไงครับ
อืมซึ่งไม่เคยเห็นการเล่นอย่างนี้มาก่อน
ไม่เคยไม่เคย
ตั้งแต่เล่นด้วยกันมา10 กว่าเรื่อง
ใช่ไม่เคย
ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นเรื่องที่แบบแสดงศักยภาพของเขาออกมาได้ในอีกมุมหนึ่งเหมือนกันครับ
แล้วกันพอจะมีแบบว่าใครที่เข้ามาใหม่จะเป็นทายาทของเราในตรงนี้บ้างไหมในเมื่อเราแบบยืนหนึ่งขนาดนี้แล้ว
โอ้โหเอาจริงๆกันไม่รู้แต่ว่าทุกคนที่เข้ามามีความสามารถหมดกันว่าทุกคนก็คือต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆกันว่าทุกคนทำได้ครับในเด็กน้องๆในตึกนี้ใช่
ไม่งั้นพี่ออฟแนะนำถ้าทุกคนถ้าน้องๆคนไหนจะเอาตามพี่การต้องมีแบบไหน ต้องมีเล็บยังไง
อันดับแรกเลยต้อง
ติดแกรม
ขับรถกลับบ้านเปิดเพลงฟังแล้วร้องไห้ได้
ขับรถ ทำไมอ่ะ
ไม่เมื่อก่อนกันชอบทำกันชอบทำใช่แบบว่าอยากร้องไห้ได้เร็วๆสมัย
เพราะว่าเขาเป็น
อ่ะ
ก่อนร้องไห้แบบไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยใช่ก็ฝึกว่าเปิดเพลงตอนนี้ท่อนนี้นะน้ำตาต้องไหลอะไรเงี้ยใช่ฝึก
อ่ะอ่ะ มันคือเพลงช้าหรือเพลงร็อก
เพลงช้าครับเพลงช้าเพลงเศร้าอะไรเงี้ย
ก็คือเหมือนพระเอก MV อย่างนี้เหรอ
ใช่ก็เล่นเองทำเองอะไรเงี้ยให้มันชินใช่ใช่ใช่บิว
อ่ะ สมมติเราท่อนนี้จบไปมันขึ้นท่อนใหม่เราหยุดร้องได้เลยเหรอ
ก็พยายามว่าสมมติท่อนนี้มาน้ำตาเราต้องไหลแล้วอะไรเงี้ยใช่
มีมั้ยมีท่อนไหนมาสักท่อนหนึ่งที่อยากฟัง
นี่
ไม่มีครับไม่มีในนี้ไม่มี
จะให้ร้องตรงนี้เลยงี้
อันนี้ไม่ได้แล้วการแสดงไม่ได้แล้วไม่เนียนแล้ว
ไม่มีไม่มี
โอเคขอบคุณครับ
ครับของเราก็มี Break Up Service ครับตอนนี้เล่นกับโจลินอยู่ครับ
ใกล้จบแล้วนะ
เหลืออีก2 EP 2 EP ก็จบเรียบร้อยครับแล้วก็ของกันเหลือกี่ EP
2 EP เหมือนกัน
ออนพร้อมๆกันเลยครับแล้วเดี๋ยวพอจบปุ๊บก็น่าจะเปิดกล้องเลยเหมือนกันครับ
เรื่องจะ อ๋อก็เปิดกล้องคู่กันเลย
ใช่
ใช่ครับก็ ตอนนี้ยังครับแต่ว่าเขาเริ่มบอกมาแล้วว่าช่วงไหนจะเริ่มถ่ายอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็อีกไม่นานเราก็คงได้แบบว่าเวิร์กช็อปแล้วก็ได้อ่านบทกัน
ครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยครับอันนี้
ผลงานที่เท่าไหร่นะเรื่องที่
10
10
เรื่องที่10ครับของออฟกัน10 ปีพอดีครับโอ้โห
พร้อมกับมีเบบีมีลูก
ใช่มีลูกอีกหนึ่งครับน้องเบบีฝากด้วยนะครับไม่ดื้อไม่ซน
ไม่ได้สนในลิฟต์ด้วย
นมผงผ้าอ้อม
เอาได้
เข้าได้หมดนะครับ
ได้หมด
ใช่ผมชอบ
ใช่ครับ
ที่ตัดขนตาใช่ไหมคะที่ตัดขนตาใช่ไหมคะ
เออได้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 ครับ
แต่ขนตาอุ้ยน้องก็ตางอนมากงอนแบบงอนข้ามคืนอ่ะ เอาจริงๆไม่หายบอกดีมากครับผมฝากด้วยนะครับน้องเบบีนะครับ
น้องไม่หายด้วย
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ